เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่าถ้าโลกของเราไม่มีตัวอักษร ไม่มีศาสนา หรือแม้กระทั่งไม่มีสิ่งที่เรียกว่าจักรวรรดิมันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปที่จุดเริ่มต้นของแนวคิดสำคัญสำคัญเหล่านี้กันครับ ที่ดินแดนที่เรียกว่าเอเชียไมเนอร์โบราณ เพื่อไปสำรวจเรื่องราวของชนชาติที่วางรากฐานให้กับโลกที่เราอยู่กันในทุกวันนี้ครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า ของที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานในชีวิตเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่เราใช้เขียนกันอยู่ทุกวัน ความเชื่อทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ของโลก หรือแม้กระทั่งรูปแบบการปกครองที่เรียกว่าจักรวรรดิเนี่ย ทั้งหมดนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนกันแน่ คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในดินแดนแห่งนี้แหละครับ เอเชียไมเนอร์โบราณ ที่เปรียบเสมือนชุมทางของอารยธรรมโบราณ ที่ซึ่งแนวคิดสำคัญสำคัญได้ถือกำเนิดและหล่อหลอมโลกของเรา เอาล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของชนชาติเหล่านั้นกัน
และชนชาติกลุ่มแรกที่เราจะไปทำความรู้จักกันก็คือ ชาวฟินิเชียนครับ พวกเขาได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแห่งท้องทะเล ผู้เชี่ยวชาญการเดินเรือที่หาตัวจับได้ยากในยุคสมัยนั้นเลยทีเดียว
คือชาวฟินิเชียนเนี่ยนะครับ แต่เดิมพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากชาวแคนาไนท์พอถูกลุกรานจนเหลือพื้นที่อาศัยอยู่แค่แถบชายฝั่งแคบๆริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พวกเขาก็แทบไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับ นอกจากหันหน้าออกสู่ทะเล และความจำเป็นนี้แหละครับที่ผลักดันให้พวกเขากลายเป็นสุดยอดนักเดินเรือ และพ่อค้าแห่งยุคสมัยนั้น
และต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ชาวฟินิเชียนเนี่ยสามารถครองความเป็นเจ้าแห่งการค้าในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ได้นานหลายร้อยปีเลยทีเดียว พวกเขาสร้างเมืองท่าที่มั่งคั่งขึ้นมา อย่างเมืองไทร์ เมืองไซดอน แล้วก็ยังขยายอิทธิพลไปตั้งอาณานิคมที่แข็งแกร่งอย่างคาร์เทจในแอฟริกาเหนืออีกด้วย
ความสามารถในการเดินเรือของพวกเขาเนี่ยน่าทึ่งมากเลยนะครับ พวกเขาคือชนชาติแรกที่กล้าหาญพอที่จะล่องเรือผ่านช่องแคบยิบรอลตาร์ออกไปสู่มหาสมุทรแอตแลนติกที่น่าเกรงขามได้สำเร็จ บทบาทของพวกเขาเลยไม่ใช่แค่พ่อค้าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือนผู้เชื่อมต่ออารยธรรมที่สำคัญมากๆ ที่นำเอาความเจริญจากโลกตะวันออกไปเผยแพร่สู่โลกตะวันตก แต่มรดกที่สำคัญที่สุดที่ชาวฟินิเชียนทิ้งไว้ให้โลก แล้วเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเลยนะครับ ก็คือการปฏิวัติวิธีการเขียนครับ คืออย่างนี้นะครับ พวกเขาได้ดัดแปลงอักษรภาพที่มันซับซ้อนมากๆของอียิปต์แล้วก็ของซูเมเรียนเนี่ยให้กลายเป็นระบบที่เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือให้หนึ่งสัญลักษณ์แทนหนึ่งเสียง ซึ่งแนวคิดพื้นฐานง่ายๆแค่นี้เองครับที่กลายเป็นรากฐานของตัวอักษรเกือบทั้งหมดบนโลกในปัจจุบัน
เอาละครับจากผู้ที่เชื่อมโลกด้วยการค้าและการเขียน เราจะไปกันต่อที่อีกชนชาติหนึ่งครับ ผู้ที่จะมาเชื่อมโยงโลกด้วยสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นั่นก็คือความเชื่อและจิตวิญญาณ ชาวฮีบรูนั่นเองครับ
เรื่องราวของชาวฮีบรูเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากการเป็นแค่ชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทราย แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของพวกเขาก็คือ ตอนที่โมเสสผู้นำของพวกเขาได้ปลดแอกชาวฮีบรูจากการเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็นำพาผู้คนเดินทางไกล เพื่อมุ่งสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา หรือที่รู้จักกันในชื่อคานาอัน ที่ซึ่งต่อมาพวกเขาก็ได้สถาปนาอาณาจักรอิสราเอลอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา โดยมีเยรูซาเล็มเป็นศูนย์กลางนั่นเองครับ
แต่ว่านะครับความเป็นปึกแผ่นของอาณาจักรก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ สุดท้ายก็เกิดการแตกแยกออกเป็นสองส่วนครับ ก็คืออาณาจักรอิสราเอลทางตอนเหนือ ซึ่งต่อมาก็ถูกทำลายโดยชาวอัสซีเรียน ส่วนอาณาจักรยูดาห์ทางตอนใต้ ก็ถูกพิชิตโดยจักรวรรดิบาบิโลเนียใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวฮิบรูแตกต่างและสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์โลก ก็คือแนวคิดทางศาสนาของพวกเขานี่แหละครับ ที่เราเรียกว่า เอกเทวนิยม หรือ monotheism มันก็คือความเชื่อในพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับชาวฮิบรู พระเจ้าองค์นั้นก็คือพระเยโฮวา ซึ่งความผูกพันและพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับชาวฮิบรูเนี่ยก็ได้รับการบันทึกเอาไว้ในคัมภีร์เก่า หรือพันธสัญญาเดิม แล้วแนวคิดนี้นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามันส่งอิทธิพลมหาศาลจริง ๆ เพราะความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยแหละครับ ที่ได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ให้กับ 3 ศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในปัจจุบัน นั่นก็คือ ศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม และสุดท้ายนะครับเราจะมาดูชนชาติกลุ่มที่ 3 ที่นำเอาทั้งเรื่องการค้า การปกครองและความเชื่อมาหลอมรวมกันภายใต้สิ่งที่เรียกว่าจักรวรรดินั่นก็คือชาวเปอร์เซียนนั่นเองครับ ชาวเปอร์เซียเป็นชนเชื้อสายอินโดยูโรเปียนนะครับ พวกเขาสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาบนที่ราบสูงอิหร่าน โดยมีพระเจ้าไซรัสมหาราชเป็นผู้สถาปนาขึ้นเมื่อประมาณ 550 ปีก่อนคริสตกาล จักรวรรดิของพวกเขาขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางมาก และพอมาถึงในสมัยของพระเจ้าดาเรียสมหาราช ก็ได้มีการจัดระเบียบการปกครองที่ยอดเยี่ยม โดยแบ่งจักรวรรดิออกเป็น 20 มณฑลเพื่อให้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้น พระเจ้าดาริอัสมหาราชเนี่ยนะครับ ถึงกับได้รับสมญานามว่าจอมกษัตริย์ หรือ King of King เลยทีเดียว ซึ่งคำคำนี้มันสะท้อนแนวคิดการปกครองเปอร์เซียได้เป็นอย่างดีเลยครับ นั่นคือการเป็นศูนย์กลางอำนาจที่ปกครองเหนือดินแดนและผู้คนที่หลากหลาย ซึ่งแนวคิดนี้เองครับที่กลายเป็นต้นแบบให้กับจักรวรรดิอังกฤษในยุคต่อๆมา ทีนี้คำถามก็คือ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้จักรวรรดิเปอร์เซียยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้คำตอบง่ายๆเลยครับ คือการรู้จักปรับใช้และผสมผสาน คือชาวเปอร์เซียเนี่ยไม่ได้คิดค้นทุกอย่างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่พวกเขาฉลาดในการเลือกรับเอาสิ่งที่ดีที่สุดจากอารยธรรมที่พวกเขาไปพิชิตมา ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรจากบาบิโลเนีย การใช้เหรียญจากลิเดีย หรือแม้แต่ปฏิทินกับสถาปัตยกรรมจากอียิปต์ จักรวรรดิเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ดำรงอยู่และเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานเลยนะครับ จนกระทั่งการมาถึงของบุรุษนามว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนีย ผู้ที่สามารถพิชิตจักรวรรดิเปอร์เซียได้สำเร็จในปี 331 ก่อนคริสตกาลนั่นเอง มาถึงตัวนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าชนชาติโบราณทั้ง 3 กลุ่มนี้ ได้ทิ้งมรดกที่สำคัญมากๆ ไว้กับโลกของเรา ซึ่งมรดกเหล่านั้นยังคงอยู่กับเรา และส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้เลย เริ่มจากชาวฟินิเชียน พวกเขามอบระบบการเขียนที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่ง ซึ่งเป็นรากฐานของตัวอักษรส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่บนโลกใบนี้ ต่อมาคือชาวฮีบรูครับ ที่มอบแนวคิดทางศาสนาที่ทรงอิทธิพลที่สุด นั่นก็คือความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของศาสนาสำคัญสำคัญของโลก และสุดท้าย ชาวเปอร์เซียที่ได้วางต้นแบบของจักรวรรดิเอาไว้เป็นแนวทางการบริหารจัดการอาณาจักรที่ปกครองผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งเป็นแนวทางให้กับมหาอำนาจในยุคต่อๆมา ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันก็คือ ถ้าโลกของเราไม่มีชนชาติโบราณทั้ง 3 กลุ่มนี้จากดินแดนเอเชียไมเนอร์ ลองคิดดูสิครับว่า ทุกวันนี้เราจะเขียนหนังสือกันยังไง เราจะมีความเชื่อแบบไหน หรือแม้กระทั่งเราจะปกครองกันด้วยรูปแบบใดกันครับ